จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกซานี่จวดอย่างเดียว เด็กหงส์บ้าคลั่งเอเลียตถูกเร่งฮอร์โมนติอาโก้ยังขลัง 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลบุกกระซวกไส้อินเตอร์มิลานจากหลังเกมหงเชือดงูขาดรักก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลได้โชว์มันสมองแสดงให้เห็นถึงการแก้เกมได้อย่างฉกาจฉกาจพาทีมบุกพิชิตอินเตอร์มิลาน 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเกลืม แม้เกมในครึ่งแรกหงแดงจะทำอะไรงูใหญ่ไม่ถนัดแถมมีช่วงเวลาที่เจ้าบ้านกดดันทีมจากเมืองผู้ดีได้หลายครั้งจนหวิดทำสกอร์นำไปก่อนได้ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วนายใหญ่ชาวเยอรมันก็พาทีมบุกคว้าชัยชนะได้ที่ซานซิโร่สเตเดียมอีกตามเคยเหมือนในรอบเป็นกลุ่มก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลบุกมาคว่ำเอซีมิลานทีมร่วมเมืองของอินเตอร์ได้เช่นเดียวกัน และนี่คือ5ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเกมในค่ำคืนที่ว่านี้ซึ่งเรดแมชชีนสร้างสถิติใหม่กับสโมสรด้วยการกำชัยชนะในศึกฟุตบอลยุโรป7นัดติดต่อกันซึ่งเทียบเท่ากับสถิติของทีมจากอังกฤษที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สร้างเอาไว้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเดือนธันวาคมในปี 2020 ถึงเดือนพฤษภาคมในปี 2021 นะครับโอ้สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 3หัวหอกของหงส์แดงเจอร์เก้นคล็อปเลือกวางหมาก3หัวหอกในเกมบุกเยือนอินเตอร์มิลานด้วยการใช้โมซาลาห์ ดิโกโจตาและซาดิโอมาเน่แต่ไม่อาจคลำเป้าเจ้าบ้านได้เลยจากนั้นต้นครึ่งหลังผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็เปลี่ยนโชต้าซึ่งมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนที่ข้อเท้าออกเป็นรายแรกโดยใช้บริการโรเบโต เฟอร์มิโนแทนและถัดมาอีกพักเดียวมาเน่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกอีกรายโดยให้ลุยดิอัสลงเล่นแทนเท่ากับว่า3หัวหอกในครึ่งหลังที่ซานซิโร่ของเรดแมชชีนเปลี่ยนมาเป็นซาร่าเฟอร์มิโนและดิอาสจนในที่สุดผลตอบแทนก็ปรากฏเมื่อดาวเตะซัมบับบราซิลโขกลูกเตะมุมให้เรดแมชชีนขึ้นนำอันเป็นประตูที่ 20 ของเขาในศึกฟุตบอลยุโรปกับลิเวอร์พูล ต่อจากผลงานดังกล่าวนะครับทำให้โรเบโต เฟอร์มิโนจึงเป็นนักเตะของรั้วแอนฟิลด์รายที่ 6 ที่ค้ำเป้าได้เกิน 20 เมตรในทั่วยุโรปรองจากสตีเวน เจอราร์ด 41 ซาร่า 34 ซึ่งยิงอินเตอร์มิลานเพิ่มอีกแมตช์มาเน่ 23 ไมเคิลเวน 22 และเอียนรัต 20 แต่จะมีใครรู้บ้างหรือไม่ว่าในซีซั่นนี้เจอร์เก้นคล็อปส่ง 3 นักเตะคนไหนลงเล่นเป็นแผงเกมรุกบ่อยที่สุด 37 เกมก่อนบู๊กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานผู้จัดการทีมชาวดอยช์ใช้งานซาร่า มาเน่และโชต้ามากที่สุดรวมกันถึง 15 นัด และเป็นซาร่าที่ทำประตูได้มากที่สุด 24 ลูกรวมนัดล่าสุดอีกด้วย ซึ่งตามมาด้วยโชต้า 17 ลูกขณะที่มาเน่เช็คบิลได้ 10 ลูกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเกมรุกเราค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียวนะฮะ ประเด็นที่ 2 ฮาวิเอเลียตยังไม่พร้อมฮาวิเอเลียตสร้างชื่อได้อีกหนหลังจากเจอร์เก้นคล็อปแบบโผ 11 นักเตะตัวจริงที่ฟัดกับอินเตอร์มิลานโดยใช้งานดาวรุ่งอนาคตไกลลงบูและมันเป็นครั้งแรกที่เจ้าหนูวัยกระเตาะได้สัมผัสเกมฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวัยเพียงแค่ 18 ปีกับ 318 วัน อันทำให้เขากลายเป็นพ่อค้าแข้งอายุน้อยที่สุดของสโมสรที่ได้ลงเล่นถ้วยใบนี้โดยไม่นับรวมในรอบคัดเลือก สำหรับคนที่ถือครองสถิติก่อนหน้านั้นได้แก่เทนส์ อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กจอมแอสซิสต์ซึ่งได้ลงเล่นในวัย 18 ปีกับ 354 วัน นัดฉะกับสปาร์ตักมอสโกในปี 2017 และที่สำคัญก่อนหน้านี้ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 เอเลียตเดินทางไปเชียร์ทีมรักที่กรุงเคียฟด้วยแม้ณตอนนั้นเขายังเป็นขุนพลของทีมฟูลแลมแต่น่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดไป 3-1 อย่างไรก็ดีจากฟอร์มในครึ่งแรกกับงูใหญ่เห็นได้ชัดเจนว่าฮาวิเอเลียตยังไม่พร้อมสำหรับเกมบิ๊กแมตช์เนื่องจากเขาไม่มีบทบาทมากพอและในที่สุดเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องยอมรับความเป็นจริงหลังให้สัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยความมั่นใจว่าดาวเตะวัยรุ่นพร้อมแล้วและไม่กดดันอะไรซึ่งถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดมันก็จะเป็นความผิดพลาดของเขาเองและแม้ลิเวอร์พูลจะไม่เสียหายใน 45 นาทีแรกแต่สุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องถอดเอเลียตออกและให้นาบีเกต้าลงสนามแทน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขามีตัวเลือกที่ดีพร้อมถูกส่งลงเล่นหลายต่อหลายรายแต่เลือกเปิดโอกาสกับสตาร์วัยทีนออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ประเด็นที่ 3 มนต์ขลังของติอาโกการบันทึกจดสถิติในซีซั่นนี้เอาไว้ว่าหากเกมไหนลิเวอร์พูลส่งดาวเตะทีมชาติสเปนลงเล่นเป็นตัวจริงพวกเขาจะเป็นฝ่ายมีชัยถึง 100% และเมื่อรวมกับเกมชนะอินเตอร์มิลานติอาโก้ก็พาเรดเมเชียนชนะอย่างครบถ้วนทั้ง 11 นัดเขาได้ออกสตาร์ทก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 86 ให้เจมส์ มิลเนอร์ลงไปเล่นแทนในนัดที่ 800 ในอาชีพการค้าแข้งของดาวเตะจอมสารพัดประโยชน์ซึ่งเจ้านายใหญ่ชาวเมืองเบียร์หวังจับต่อสัญญาฉบับใหม่ต่อไปอีกปี ประเด็นที่ 4 เอาเอโกที่ไหลค่ะก่อนเกมฟาดแข้งของเจอร์เก้นคล็อปเปิดอกว่าชอบกฎประตูทีมเยือนมากและไม่รู้ว่ายูฟ่ายกเลิกกฎนี้ทิ้งไปทำไมซึ่งสอดคล้องกับจิมมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลซึ่งแสดงมุมมองในฐานะกูรูว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพี้ยนไปแล้วที่ตัดสินใจยกเลิกกฎที่น่าระทึกนี้ทิ้งไป เพราะมันจะทำให้ทีมเยือนเน้นบุกมาคว้าสกอร์ 0-0 ก่อนกลับไปเล่นในเกมรุกในบ้านและเราอาจจะได้เห็นการดวลจุดโทษตัดสินผลการแข่งขันอย่างถี่ยิบเนื่องจากโอกาสพลิกผันของสถานการณ์จะลดน้อยลงไป อย่างไรเสียนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้เปรียบกฎประตูทีมเยือนหลังบุกไปเข็นงูใหญ่อินเตอร์มิลาน 2 เมตรโอกาสเข้ารอบ 8 ทีมของหงส์แดงก็ยังสดใสอยู่ดี ประเด็นที่ 5 พญาหงส์ไล่จิกงูใหญ่ตามเคย ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยบู๊กับอินเตอร์มิลานมาแล้ว 4 ครั้ง และเป็นหงส์แดงที่มีสถิติเหนือกว่าจากผลชนะ 3 แพ้ 1 ในศึกยูโรเปียนคัพในปี 1965 ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะ 3-0 ที่แอนฟิลด์ก่อนบุกไปแพ้ที่ซานซิโร่ 3-1 จากนั้นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2008 หงส์แดงชนะทั้ง 2 นัดด้วยสกอร์ 2-0 โดยในนัดเหย้านะครับสตีเวนเจอราร์ดกับเดอเขายิงประตูและ 1-0 ออกไปเยือนเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสยิงประตู เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีที่ทั้งสองทีมโคจรมาพบกันอีกครั้ง โดยเกมล่าสุดทั้งสองทีมดวลกันมันอุบัติขึ้นนะฮะเมื่อวันที่ 11 มีนาคมในปี 2008 โดยมีผู้เล่น 11 คนแรกดังนี้ อินเตอร์มิลาน ฮูลิโอ เซซ่า ไมคอน เนลสัน ริบาส คริสเตียน คิโว นิโคลัส ปูดิโซ เอสเตบัน กัมปีอาโซ พาติก เวลา ฮาเวียร์ ซาเนติ เดยัน สแตนโควิช ซลาตัน อิบราฮิโมวิช และฮูลิโอ ครูส โดยกุนซือตอนนั้นนะครับเป็นโรเบโต มานชินี ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับมีเปเป้ เรนา จิมมี่ คาร์ราเกอร์ ซามิ ฮูเปีย มาร์ติน สเคอร์เทล ฟาบิโอ ออริเลโอ ฮาเวียร์ มาชเคโรโน ลูคัส เลวา สตีเวน เจอราร์ด ไรอัน บาเบล เดอร์เคาและเฟอร์นันโด ตอเรส ส่วนกุนซือตอนนั้นก็คือราฟาเอล เบนิเตส ถัดจากการผ่านด่านงูใหญ่อินเตอร์มิลาน เรดแมนชีนก็สยบอาร์เซนอลทีมร่วมชาติด้วยสกอร์รวม 5-3 ในรอบ 8 ทีม ก่อนที่จะแพ้เชลซีทีมจากอังกฤษด้วยกันอีกราย 4-3 ในรอบตัดเชือก และเป็นแมนเชสเตอร์อีกสโมสรของพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์ด้วยการดวลลูกจุดโทษ ชนะสิงห์บลูเชลซีของอัฟฟานแกรนส์นะครับ นี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราโอกาสเข้ารอบสดใสจริงๆนะครับ และแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร ส่วนนัดที่ 2 เราห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะเขาไม่มีกฎ away goal อีกต่อไปแล้วนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ